สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ก็มาพบกับนัตตี้อีกเช่นเคยนะคะ ที่ Channel M&N FORD กับสโลแกนที่ชื่อว่าอย่าเพิ่งจองรถกับใคร ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะนัตตี้จะพาทุกคนนะคะ มาพบกับในรุ่นของ Everest Titanium Plus เป็นตัว 4x4 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ ท็อปสุดสำหรับในรุ่น Everest แล้วก็มีระบบความปลอดภัยที่เยอะที่สุดในรุ่นเลยนะคะ อาทิเช่นนะคะ ระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ Lane Keeping Auto High Beam ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน แล้วก็อีกหนึ่งระบบคือจะเป็นระบบช่วยถอยจอดอัจฉริยะนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับราคาค่าตัวจะอยู่ที่ 1,799,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร มาพร้อมกับแรงม้าสูงสุด 213 แรงม้านะคะ 500 นิวตันเมตรนะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ก็ไม่รอช้าดีกว่าค่ะ เดี๋ยวนัตตี้จะพาชมนะคะสำหรับชุดแต่งรอบคันในตัว Everest คันนี้นะคะว่าแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างแต่ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับนัตตี้ด้วยนะคะ ที่ Channel M&N FORD แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นเพจ Facebook M&N FORD by Nutty นั่นเองค่ะ มีแคมเปญโปรโมชั่นให้กับลูกค้าอย่างมากมายเลยอยากได้แบบไหนขอให้แค่ทักมาคุยกันนะคะ ไม่รอช้าค่ะเราไปดูเจ้าคันนี้กันดีกว่าค่ะว่า แต่งมาให้ลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น Titanium Plus แต่ชุดแต่งโดยรวมที่เราเห็นเนี่ยมองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะดูเหมือนในรุ่นของ Everest Sport นั่นเองเพราะว่าลูกค้าเลือกชุดแต่งที่เป็นสีดำเงาขึ้นมานะคะ เรามาเริ่มดูจากทางด้านหน้ากันเลย ทางด้านหน้ากระจังหน้านะคะ ตัวนี้จัดเปลี่ยนกระจังหน้าให้กับลูกค้าเป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor นะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำเงา มาพร้อมกับตัวอักษร FORD ตัวใหญ่ๆตรงนี้เลยสีดำเงาเช่นกันนะคะ ตัวอักษร Ford เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ อยากได้เป็นสีอะไรจัดเปลี่ยนให้ได้หมดเลยค่ะ มาดูในส่วนของฝากระโปรงตัวนี้นะคะ ตัวอะคริลิกเอเวอเรสต์นะคะ ก็เป็นสีดำเงาเช่นกัน ตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเอเวอเรสต์เขาเลยนะคะ จะมีตัวอักษรอะคริลิกอยู่บนฝากระโปรงนั่นเอง มาดูในส่วนของไฟหน้า ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าแบบ by LED นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบที่นัตตี้พูดไปเมื่อกี้ก็คือเป็น Auto High Beam นั่นเอง สามารถ ปรับระดับสูงต่ำได้อัตโนมัตินะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ตรงนี้เลย ไม่พลาดค่ะที่จะใส่ตัวครอบไฟหน้าให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำเงาเช่นกันนะคะ เรามาดูในส่วนของกันชนทางด้านล่างนี้เลย กันชนนะคะเดิมๆที่มาจากตัวรถนะคะ จะเป็นสีออกสีเงินๆนะคะ ตัวนี้ก็ใส่เป็นครอบกันชนหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ก็ใส่ครอบกันชนหน้าให้กับลูกค้าเป็นสีดำเงาด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้ดูมิติของตัวรถด้านหน้าดูดุดันขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของรุ่น Everest นะคะ ตัวกันชน จะมีเซ็นเซอร์นะคะ มาให้ทั้งหมดตัวนี้เป็น 4x4 นะคะ จะมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 6 จุดเลยนะคะ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้าง สำหรับในด้านข้างนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนั่นเองนะคะ จะเป็นคิ้วล้อเรียบทำเป็นสีดำเงาเช่นกันนะคะ ตัวนี้ ดูสีใกล้ๆเนาะ ในส่วนของแม็กยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กยางเดิมๆที่มากับตัวรถนะคะ จะเป็นแม็กขอบ 20 นะคะ ยางก็จะเป็นยางของยี่ห้อ Goodyear ซีรีส์ยางนะคะ จะอยู่ที่ 265 50 R20 ค่ะ ตัวนี้ครอบแก้มนะคะ จัดติดตั้งให้เป็นสีดำเงาเช่นกัน ในส่วนของหูกระจกมองข้างนะคะครอบเป็นสีดำเงาให้เช่นกันนะคะ หูกระจกมองข้าง ตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นไฟส่องสว่างด้านใต้ตัวรถนั่นเองนี่เลยค่ะ เบ้ารองมือเปิดนะคะ จัดติดตั้งให้เช่นกัน เป็นเบ้ารองมือเปิด แล้วก็เป็นข้อมือเปิดนะคะ สีดำเงาช่วยในเรื่องของการกันรอย คิ้วกันสาดนะคะ จัดติดตั้งมาให้อย่างเรียบร้อยเลยตรงนี้นะคะ ทางด้านบนราวหลังคาก็มากับตัวรถแล้ว ในตัวนี้จะเป็นตัวไทเทเนียมพัทนะคะ จะมีซันรูฟมาให้กับตัวรถด้วยเลยนะคะ บันไดข้างขนาดใหญ่นะคะ สามารถรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดีนะคะ ตัวนี้มาจากโรงงานเลย ในส่วนของด้านบนตรงนี้ลูกค้าจะมองเห็น ตัวนี้เราจัดทำเป็น wrap สติกเกอร์นะคะ wrap สติกเกอร์หลังคาให้กับลูกค้าเป็นสีดำด้าน จนถึงข้างด้านบนเลยนะคะ ด้านบนตรงนี้เลย wrap ให้ทั้งชิ้นเลยนะคะ ก็ทำให้ตัวรถดูหล่อขึ้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านท้าย ด้านท้ายในส่วนของสปอยเลอร์นะคะ ก็จัด wrap ให้ด้วยเช่นกันนะคะ wrap สติกเกอร์สีดำด้านเช่นกันค่ะ สปอยเลอร์ก็จะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3ตรงฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายของเราคำว่า Everest ตรงนี้เลยที่ลูกค้าเห็นนะคะ จะเป็น Everest แบบคาดไฟ ตัวอักษรคำว่า Everest นะคะ ตัวนี้จะมีไฟขึ้นสีแดงขณะที่ลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ เดี๋ยวตัวนี้ลูกค้าสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมกับนัตตี้ได้เลยนะคะ แล้วก็พอขณะที่ลูกค้าเปิดไฟหน้า ขณะขับขี่รถนะคะ เปิดไฟหน้า ไฟตรงนี้ค่ะจะขึ้นเป็นสีขาว ครอบไฟท้ายก็ทำให้เป็นสีครอบเป็นสีดำเงานะคะ กันชนทางด้านล่างนะคะ กันชนท้ายเดิมๆก็คือจะเป็นสีเงินนะคะ ที่มากับตัวรถตัวนี้ก็จัดเป็นครอบกันชนท้ายสีดำเงาให้นะคะ ก็รถดูหล่อขึ้นเลยนะคะ ทางด้านท้าย ในส่วนของฝาท้ายในรุ่นของไทเทเนียมพัทตัวนี้นะคะ ฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายแบบเปิดปิดไฟฟ้านะคะ สามารถเปิดได้ทั้งกับรีโมทนะคะ หรือว่าจะกดปุ่มเปิดตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือลูกค้าจะเป็น hands-free แค่พกกุญแจติดตัวไว้หรือกุญแจอยู่ในกระเป๋าลูกค้าสามารถเดินมาเตะที่ด้านใต้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเปิดปิดให้เลย พาชมรอบๆคันภายนอกกันไปแล้ว เดี๋ยวมาดูด้านในนะคะ เดี๋ยวนัตตี้ขออนุญาตเปิดให้ดู ในส่วนของด้านใน ตัวนี้นะคะดูในส่วนของผ้ายางจัดติดตั้งผ้ายางให้เป็น 6D เลยกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ตัวผ้ายางลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ อยากได้เป็นสีอะไรสำหรับคันนี้เลือกมาเป็นสีดำแล้วก็ได้สีดำ ตัวเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ กระจก ตัดแสงอัตโนมัตินะคะ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติตัวนี้นะคะ ไฟหน้าอัตโนมัติมีมาให้พร้อมและก็ครบคันเลยนะคะ นัตตี้ก็พาชมนะคะในส่วนของ Everest Titanium Plus นะคะที่มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันกันไปแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดใช้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญนะคะ ดอกเบี้ย0%หรือว่าเน้นในเรื่องของส่วนลดนะคะ หรือเน้นในเรื่องของชุดแต่งเต็มแบบเจ้าคันนี้นะคะนัตตี้สามารถจัดให้ได้หมดเลยขอแค่ให้ทักมาคุยกัน เดี๋ยวนัตตี้นะคะจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ด้านล่างใต้รีวิวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ลิงก์ไลน์นะคะ หรือ location ของโชว์รูม Ford Auto Gallery Pathumthani โชว์รูมยอดขายอันดับ1 5 ปีซ้อนนะคะนัตตี้ก็ได้มาประจำการอยู่ที่นี่แล้วยังไงนะคะ วันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันคลิปใหม่นะอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนัตตี้ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ